ของห้านาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูครับเป็นหน้าที่ของทางท่านสมพงษ์อุมวันที่จะมารายงานในช่วงของวันศุกร์วันนี้นะครับ วันศุกร์อีกแล้วเหรอเออใช่แล้วเนาะ เดี๋ยวไปหาสมพงษ์กันดีกว่าสมพงษ์อุมวันครับจะมารายงานความเคลื่อนไหว ก่อนที่จะปิดกล่องช็อกอะไรกันเนี่ยนะ ปิดเทอมกันทั่วหน้าแล้วสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับพร้อม
วันนี้เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อากาศจะอบอ้าวนิดหน่อย แต่ก็พอทนได้ทนสีทนได้กันแล้วกันนะครับเอามาฟังข่าวหลังจากที่ยุบสภาแล้วนะครับ ในส่วนกระทรวงศึกษาธิการ โดยท่านรัฐมนตรีนั้นจะอยู่อย่างไรและทำอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ในช่วงของรักษาการนะครับ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่าตนได้ลงนามในบันทึกข้อตกลง ข้อความสำนักงานรัฐมนตรีของกระทรวงศึกษาธิการเรื่องแนวทางการปฏิบัติอันเนื่องมาจากการยุบสภาผู้แทนราษฎรนะครับ แจ้งไปยังปลัดกระทรวงศึกษาธิการเลขาธิการสภาการศึกษาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและก็หน่วยงานในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ให้ดำเนินการตามแนวปฏิบัติอันเนื่องมาจากการยุบสภาผู้แทนราษฎรตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเคร่งครัดนะครับ โดยแนวทางปฏิบัติดังกล่าวนะครับ ก็กำหนดว่าให้ ในระหว่างที่พระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรมีผลบังคับใช้ ก็ให้รัฐมนตรีระมัดระวังในการดำเนินการโฆษณาประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานต่างๆที่มีรูปภาพของรัฐมนตรีปรากฏอยู่ไม่ว่าจะเป็นป้ายโฆษณาหรือจะโฆษณาประชาสัมพันธ์ทางวิทยุและโทรทัศน์และควรจะปลดป้ายหรือยกเลิกในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ดังกล่าวทั้งหมดนะครับรวมทั้งให้การโฆษณาประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มีรูปภาพของรัฐมนตรีปรากฏอยู่ด้วยก็ขอให้ปลดออกก่อนนะครับก็คือปลดและก็ให้งดไว้ก่อนเพื่อเป็นการที่จะปฏิบัติตามแนวทางปฏิบัติการ มติของการยุบสภานะครับมาฟังข่าวเรื่องกบขบ้างนะครับที่เป็นข้าราชการนะครับก็ทางกบขก็ได้มีการผลักดันกฎหมายใหม่นะครับเพื่อเพิ่มโอกาสให้สมาชิกนั้นได้มีการออมได้มากขึ้นนะครับโดยดร.ศรีกัญญายาทิพย์นะครับเลขาธิการคณะกรรมเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบขนะครับก็บอกว่าตามที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่พระราชบัญญัติลงทุน กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการฉบับที่แปดพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับก็มีผล ให้มีการแก้ไขกฎหมายดังกล่าวนะครับเพื่อที่จะทวีค่าเงินออมให้กับสมาชิกทั้งหมดห้าประเด็นนะครับ ในประเด็นสำคัญในข้อหนึ่งก็คือสมาชิกกบขนะครับสามารถออมเพิ่มได้สูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนะครับ โดยเมื่อเก็บเงินเมื่อรวมเก็บเงินสะสม สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะสามารถออมกบขได้สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจากเดิมนั้นก็ ออมสูงสุดได้แค่ไม่เกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอันนี้ก็ถือว่าเปิดโอกาสจนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนประเด็นอื่นๆนะครับมีการย้าย กองทุนมีอะไรต่างๆสี่ ห้า ห้าข้อนั้นก็ขอให้เพื่อนสมาชิกติดตามดูทางเว็บไซต์ครูวันดี ดอท คอม กันแล้วกันนะครับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดหนึ่งในคณะกรรมการประชาสัมพันธ์นะครับท่านสุรชาตินนทเสนนะครับก็ขอเชิญเพื่อนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดสมัครเป็นสมาชิก ชาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ไทยนะครับหรือสสสทโดยผู้สมัครคุณสมบัติก็จะต้องเป็นสมาชิกของสหกรณ์นะครับมีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปีนะครับและก็ค่าสมัครค่าบำรุงเงินสงเคราะห์ล่วงหน้ารวมแล้วก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรายละเอียดต่างๆก็สามารถติดต่อได้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดกันแล้วกันนะครับท่าน พิสุทธิ์กิติศรีวรพันธ์ขออภัยนะครับก็ แจ้งถึงพี่น้องนะครับท่านผู้ปกครองที่ต้องการอยากจะหาที่เรียนให้ลูกนะครับเนื่องจากว่าลูกนั้นไม่สามารถที่จะสอบเข้าเรียนต่อในโรงเรียนในเขตพื้นที่ได้นะครับหรือไม่มีที่เรียนตอนนี้นะครับทางสพมนครพนมนะครับก็เปิด ศูนย์รับการ ร้องจากท่านผู้ปกครองนะครับในการที่จะจัดหาที่เรียนให้กับลูกหลานโดยขอให้ผู้ปกครองนั้นไปยื่นหนังสือเพื่อหาที่เรียนให้กับลูกช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึงวันที่ สี่ เมษายนนะครับหลังจากที่ยื่นเรียบร้อยแล้วก็จะมีการประชุมหาที่เรียนให้กับลูกหลานนะครับจะประกาศผลในวันที่ เจ็ด เมษายนและก็จะมอบตัวในวันที่ แปด เมษายนครับท่านฮะวันนี้หมดเวลาครับท่านสวัสดีครับ
ครับ
ครับขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับรายงานห้านาทีสำหรับเพื่อนครูวันศุกร์สุดสัปดาห์ อีกแล้วครับท่านนะครับ เอาอากาศโอ้โหเมื่อวานนี้นี่ ดูที่สีคามนะครับสามสิบเก้าองศาเซลเซียสนะครับบางพื้นที่ปาเข้าไปสี่สิบนะครับอากาศร้อนมากๆเลยเนาะ เอาเริ่มต้นต่อยอดนะครับห้านาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้ก็ เป็นข่าวพาดหน้าหนังสือพิมพ์นะครับจากสื่อออนไลน์นะครับไทยรัฐบอกว่าไร้รัฐประหารหลังเลือกตั้ง ลุงป้อมเปิดใจน้องไม้นะครับวิสามัญหนุ่มคลั่งกาดยิงสามศพ พ่อเมืองปราจีนบุรีกินผลไม้อวดสื่อ พิษตมรีดจีนพ้นผู้กำกับรองผู้กำกับโอ้ยนะครับเดลินิวเดลินิว เดลินิวบอกว่าตั้มตั้มอัดชูวิทย์รับห้าสิบล้านผ่านคนสนิท ราวกล่องดวงใจ วิสามัญหนุ่มคลั่งทำจากเบาไปหนัก มติชนนะครับมติชนพาดข่าววันนี้บอกว่าเพื่อไทยโวยบิ๊กป้อมอนุทินปาดหน้าล็อกขั้วตั้งรัฐบาล เมินป้อมอนุทินอีออตู่ไม่หวั่นชี้ยังไม่ใช่เวลาจับขั้ว <laughs> ก็ต้องหลังเลือกตั้งก่อนแล้วเนาะไทยโพสต์นะครับวันนี้บอกว่าจวกลักไก่ตั้งรัฐบาลชูวิทย์รับเงินหกล้านแต่ไปบริจาค ประชาชาติธุรกิจบอกว่าบิ๊กธุรกิจชี้โจทย์รัฐบาลใหม่ปฏิรูปเกษตร เอส เอ็ม อี รีสกิลแรงงานหนังสือพิมพ์ผู้จัดการวันนี้บอกว่าชูวิทย์สารภาพรับเงินทุนเทาหกล้านจริงโอ้แต่ไปบริจาคใช่ไหม หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจวันนี้บอกว่ามาตรการรัฐหนุน อี วี พุ่งนะครับรถไฟฟ้านะท่านฉลองชัย <laughs> เป็นเป้าหมายของท่านฉลองชัยนะครับทีมงาน บี ยู จี ของเราใช่ไหมดร.เปียกดร.เปียกเนี่ยโอ้เอาเอาพวกเราสู้ต่อไปนะครับอย่างน้อยใช่ไหมทำงานไปเป็นปีสองปีพุ่นละ กลางกฎกกต.คุมคณะรัฐมนตรีรักษาการ นะครับสำหรับหนังสือพิมพ์ Road to Future เลือกตั้งหกห้าสยามรัฐวันนี้บอกว่าบิ๊กตู่ป้อมจับมือตั้งรัฐบาล วิสามัญหนุ่มคลั่งโอ้โหทำไมมีข่าวนี้เยอะเหลือเกินทุกวันเนี่ย ข่าวหุ้นนะครับหนังสือพิมพ์รายวันข่าวหุ้นบอกว่า พี ที ที อี พี ถึงจุดซื้อสะสมเงินสดล้นมือเป้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาท จีนรุมขอวีซ่าไทยโฟกัสกำไรเซลล์ท่อ ทันหุ้น หนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้บอกว่า เอส เค ปั๊มงบ turnaround งานพรึบแบ็ค backlog สามร้อยแปดสิบห้าล้านนะครับ อ่าอันนี้ก็คือข่าวพาดหน้า นะครับพาดหน้าหนังสือพิมพ์ ทางสื่อออนไลน์นะฮะทุกวันนี้โอ้ยสบายสบาย นะครับข่าวสารทางด้านเพจ The Standard วันนี้ยังไงเพจ The Standard The Standard วันนี้บอกว่า ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับได้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ ยี่สิบหก การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยนะเป็นการทั่วไปครั้งที่ ยี่สิบหก กำหนดให้มีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกสอง เพื่อเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน ห้าร้อย คน นับเป็นการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกหลังรัฐประหารในประเทศไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และก็เป็นการจัดการเลือกตั้งภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก หกสิบ การเลือกตั้งครั้งนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีการเอื้อประโยชน์แก่พรรคพลังประชารัฐ ตั้งแต่การออกแบบระบบการเลือกตั้งการรณรงค์หาเสียงไปจนถึงการตัดสินของคณะกรรมการเลือกตั้งนะครับระบบการเลือกตั้งเป็นระบบแบบจัดสรรปันส่วนผสมโดยสสห้าร้อยคนนะครับมาจากระบบแบ่งเขตคะแนนสูงสุดสามร้อยห้าสิบเขตเขตละ เขตละคนและอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคนมาจากที่นั่งปรับระดับ ที่ไม่ใช่สส สามารถรับได้รับเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีได้ นะครับซึ่งหลายพรรคก็สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติและนายกรัฐมนตรีนะฮะก่อนการเลือกตั้งอ้าววันนี้ครบพอดีใช่ไหมนี่ ครบสี่ปีนะครับก็มีการยุบสภาเรียบร้อยแล้ว นะครับ The Standard วันนี้เป็นภาพอ่าเป็นภาพ นะครับอยู่ที่ประเทศไหนนี่ พายุทรายปกคลุมทางตอนเหนือของจีนนะครับรวมถึงกรุงปักกิ่งส่งผลให้ทัศนวิสัยในเมืองหลวงย่ำแย่ กระทบการจราจรโอ้โหค่า พี เอ็ม นี่นะฮะประเทศไหนประเทศไหนก็เหมือนกันเนาะ ไทยเราก็ใช่ย่อยนะครับโดยเฉพาะนครพนมของเรา นะครับสิ่งสำคัญไปไหนมาไหนก็สวมหน้ากากดีที่สุดใช่ไหม อะไรนี่เป็นรูปฟักทองเต้นรำเดินชมดื่มด่ำผลงานศิลปะกลางเมืองโอ้เริ่มมาแล้วบัดนี้ฟักทอง นะครับสรรหาเขาเรียกว่าสรรหาอะไร สรรหาเรื่องของ วิธีการต่างๆเนาะนะครับ สำคัญต่างๆเลย ไม่ จะไม่รัฐประหารเกิดขึ้นอีกแล้วจริงเลยนะฮะนี่เป็นคำยืนยันของท่านพลเอกประวิตรรองนายกเนาะ เปิดเบื้องหลังแนวคิด Apple ดันริฮันน่าขึ้นซุปเปอร์โบว์นะว่ากันไป จี ดี เอช ย้ำให้ความสำคัญกับการฉายภาพยนตร์ในโรงเป็นหลักนะครับเร่งสร้างคอนเทนต์ที่แปลกใหม่อ่าก็ต้องหาวิธีการ ช่องเจ็ดเป็นไงวันนี้ช่องเจ็ดช่องเจ็ดมีอะไรไหมช่องเจ็ด เอส ดี News บอกว่าโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นะครับช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรมากว่า ยี่สิบ ปี พลังใจจากเจ็ด เอช ดี ออนไลน์วันนี้บอกว่าจะอะไรมากมายกับชีวิตนะครับบางทีขอเพียงกินอิ่มนอนหลับ ลืมตาตื่นในยามเช้า ก็สุขล้นแล้วนะครับใช่แล้วใช่แล้ว นะครับเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเนาะ รองนายกอบตเมากลางตบหน้านักร้องสาวนี่นะความเมานี่มันไม่ใครเข้าใครออกใครเนาะ ไม่เข้าใครออกใครจริง อ่าขอขมาบิ๊กตู่ซบ รอทสชนี่สรันวุฒิสรันวุฒิโอ้โหนักอภิปราย ในสภา นะครับ มาที่ ผู้จัดการอินโฟกราฟิกนะครับผู้จัดการอินโฟกราฟิกนะครับวันนี้มีธรรมะบอกว่าอยากให้ชีวิตมีความสุขนอกจากทำความดีแล้วต้องฝึกใจให้ไวต่อความสุข และรู้จักชื่นชมสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ ในตอนนี้ให้มากๆอะไรที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ชื่นชมใช่ไหมล่ะ ความงดงามของหลวงพ่อโสธรนะครับงานบูรณะสามารถเข้าชมตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนเป็นต้นไป ส่องส่องทรัพย์สินปปงขนออกขายทอดตลาดโอ้โหมีเยอะเลยนะครับมีทั้งทองมีทั้งปืน มีทั้งโอ้อะไรหลายอย่างนะครับชาวซอชาวซอยอารีห้าโวย รอทสชนะครับรวมไทยสร้างชาตินะจัดงานทำรถติดไปธุระลำบากติงทำเดือดร้อนเขาคงจะเลือก นะเป็นช่วงของการ เขาเรียกว่าเป็นช่วงของการ หาเสียงนะครับของพรรคการเมืองต่างๆทางท่านรองอนุทินนะครับของพรรคภูมิใจไทยบอกว่าภูมิใจไทยเล่นลั่นเน้นผลงานนะครับไม่เน้นกระแสว่าอย่างนั้น ไม่เน้นกระแสไม่เน้นกระแส วันนี้วันศุกร์นะครับวันนี้วันศุกร์ก็มีมวยนะมีมวยนะคอมวยวันนี้ นะครับไม่น่าไม่น่าที่จะพลาดใช่ไหมท่านชัดชัย <laughs> คอมวยคอมวย นะครับวันศุกร์ก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะวันลุมพินีนะครับยี่สิบสี่มีนาคมนะครับ สิบเก้านาฬิกา นะครับสนามมวยเวทีลุมพินีนะฮะกรุงเทพมหานคร ช่องเจ็ดสี เอช ดี News ก็จะถ่ายทอดตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ ทุกวันศุกร์นะครับเรียกว่ากระแสดีมากๆเลยนะครับดีกว่าละครนะ คู่เอกนะครับคู่เอกตอนเย็นท่านชัดชัย ยอดกฤษดาสอสมหมายนะครับ วี เอส เทพทักษิณสอสอนสิงห์อันนี้คู่เอกนะนี่ คู่นะนอกจากนั้นก็มีฝรั่งอะไรต่างๆนะครับมาต่อยให้เราชมเรียกว่าถ้าใครต่อยดีต่อยเด่น แน่นอนนะครับแน่นอนมีโบนัสโอ้เป็นแสนเลยนะฮะสามแสนเลย นะครับอันนี้คือมวยวันวันศุกร์นะครับ ส่วนวันเสาร์นะครับวันเสาร์ก็มีวันไฟท์ไนท์นะครับอันนี้ก็ช่องเจ็ดเหมือนกันนะครับถ่ายทอดเวลา สิบนาฬิกาโอ้โหมีทั้งวันศุกร์วันเสาร์ นะครับช่องสามก็มีมวยนี่ นะครับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าพบกับเดนิเอลวิลเลียมนะครับวันเสาร์ก็มีนะ นะครับวัน ยี่สิบสี่มีนา อ๋อบอกไปแล้วยี่สิบสี่มีนาบอกไปแล้วนะครับอ่าเขาเรียกว่ามีมวยนะครับมีมวยให้ชมนะครับทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศมวยอยู่แล้ว นะครับนอกจากนั้นวันที่ยี่สิบห้าวัน วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยวันเสาร์โอ้วันเสาร์มีทั้งกลางวัน สิบนาฬิกาช่องเจ็ด ตอนเย็นก็จะเป็นช่อง ยี่สิบสาม นะฮะช่อง ยี่สิบสาม นะครับ Workpoint นะฮะก็จะเป็นมวยโอ้โหนี่ก็สุดยอดเหมือนกันเอาเลือกรับชมเลือกรับชมเลือกรับชมนะครับสำหรับฟุตบอลมวยนะฮะ ประเทศสิบประเทศที่อยู่ในสังคมผู้สูงอายุนะฮะก็มีญี่ปุ่นอิตาลีนะอันดับหนึ่งญี่ปุ่นนะผู้สูงอายุนะฮะเพราะว่าเขาเขาเรียกว่าอะไรล่ะเขา มีโภชนาการมีหมอดี นะครับสำหรับประเทศไทยก็กำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะครับด้วยจำนวนผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปกว่า สิบสองจุดห้า ล้านคนนะฮะคิดเป็น สิบแปดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ นะครับอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปมีตั้ง สิบสอง ล้านนะแสดงว่าสุขภาพก็ดีเหมือนกันนะประเทศไทยนี่ใช่ไหม นะครับทีมงานเรานะบิ๊กบอสบิ๊กบอสเป็นไงวันนี้จะไป ที่ ไหนนะ จะไปที่บ้านแพงใช่ไหม ไปเอากล้วยกับท่านสมยศใช่ไหมเพื่อที่จะไปทำบุญ พ่อลุนเนาะพ่อลุน วันเสาร์อาทิตย์นี้ที่ โคราชบ้านเกิดเนาะเอาเอาใจช่วยนะท่านนะขออนุโมทนาด้วยเด้อรอบนี้นี่มีภารกิจ นะทางวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์วันนี้ก็ตอนบ่ายก็จะเป็นการฌาปนกิจคุณพ่อของท่านผอ.พิสารแก้วลานะฮะคุณพ่อศรีศักดิ์แก้วลาที่วัดศรีสมบูรณ์ นะครับส่วนวันเสาร์วันเสาร์ก็มีงานท่านเอ้ยมีงานของ บี ยู จี นะทีมงานโค้ชโอโค้ชจุ้ยนะฮะเตรียมพร้อมเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองในด้านธุรกิจ <laughs> ก็เรียนรู้กันไปเนาะ นะครับเรียนรู้กันไปได้เรียนรู้แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับอย่างน้อยปีสองปีเขาว่าอย่างนั้นนะ นะครับแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นดองนะงานดองงานสีชมพูของลูกชาย ท่านผอ.สนั่นเมตุลาเนาะที่ สหรัฐลังสฤษดิ์นะ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราก็แน่นอนครับตอนนี้ก็มีผู้สูงอายุโอ้หกสิบห้าล้านอ่าหกสิบห้าปีเนี่ยนะฮะ ผลกระทบจากการเป็นประเทศสังคมผู้สูงอายุก็มีการขาดแคลนแรงงานการพัฒนาประเทศอาจเป็นไปได้ช้าเก็บภาษีได้น้อยลงค่าใช้จ่ายหรืองบประมาณการก็แน่นอนแล้วนะครับ ถ้ามีอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องธรรมดานะผู้สูงอายุวัยเขาเรียกว่าวัยไม่ได้ทำงานใช่ไหม เรื่องของการถ่ายทอดลิขสิทธิ์ซื้อซีเกมนะครับในประเทศกัมพูชายังไม่จบนะครับหลายฝ่ายก็บอกว่าโอ้ มันแพงนักก็ไม่ต้องซื้อว่าอย่างนั้น นะครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องดูห้าเมษายนนี่แหละไทยกัมพูชาก็จะได้คุยกันเรื่องลิขสิทธิ์ นะครับถ้าแพงเกินบ้านเกินเมืองเขามันก็โอ้มันก็บ่เป็นตะซื้อเด้อเห็นเนาะ เพราะถอนเงินง่ายไปนะซิตี้กรุ๊ปเตือนแอปธนาคารเป็นปัจจัยเร่งความเสี่ยงในนะฮะ นะครับธนาคารก็พยายามหาวิธีป้องกัน TikTok นี่ดังไปทั่วโลกแล้วตอนนี้นะฮะ TikTok ก็คือ อ่าสื่อที่กำลังฮอตวิดีโอสั้นๆนะคนที่เป็นเจ้าของก็คือ โจโชจือ นะครับจากเด็กฝึกงาน Facebook สู่ ซี อี โอ TikTok งานบุญเดือนห้านะครับพระธาตุเจดีย์ศรีสนนะครับก็วันที่ สองถึงหก เมษายนนี้เด้อนะครับเรียนเชิญนะครับงานบุญพระป่า อาสหกรณ์สัญจรสหกรณ์สัญจรท่านผอ.อัมพันธ์พรหมโคตรส่งข่าวมาใช่ไหม นะครับวันที่เจ็ดวันจันทร์นี่เนาะก็ บริการถึงที่เลยนะครับที่บ้านแพงนาทมท่าโอเทนศรีสงครามนาวะพลสวรรค์โซนใต้ก็มีโรงเรียนบ้านหัวดอนนะอ้าว นะครับก็ ไปก็แล้วกันนะครับ สำหรับโครงการอะไรนี่ท่านผอ.อำพันธ์ท่านนายกอำพันธ์ท่านผอ.มนัสเนนน้อย โครงการกีฬาสัมพันธ์ครูผู้บริหารสถานศึกษาบุคลากรทางการศึกษาสพปนครพนมเขตสองเนาะยี่สิบเจ็ดวันจันทร์นะครับ ก็มีขบวนโอ้ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็มี sport night นะครับกลางคืนก็แต่งชุดคาวบอย cowgirl โอ้โหนะฮะภาพทาง Facebook ก็คงจะน่าชมเนาะ เอา ถึงเวลานะครับถึงเวลาแล้วไปเสียภาษีประจำปีนะครับหลายท่านกำลังวิ่งหา <laughs> วิ่งหาอะไรล่ะวิ่งหาหลักฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นมาจากธนาคารนะจากกบขนะท่านผอ.ชัดชัยเสร็จหรือยังนะครับก็ต้องไปยื่นภายในสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะสัปดาห์หน้าก็คงจะไปเจริญพรคำจารย์นะครับได้เสียทุกปีเสียเพิ่มแต่เกษียณแล้วก็ได้เสียอยู่บ่เฮ้ย <laughs> เหมือนเดิมเนาะแต่ว่าถ้าอายุหกสิบห้าปีขึ้นไปนี่จะมีค่าลดหย่อนเยอะนะแทบจะไม่ได้เสียภาษีเลยว่าอย่างนั้นนะครับคุณพี่นิกรเกษมสินว่ามานะครับเอาไปเสียไปเสีย สำหรับครุสภานะครับทางปีนี้ปีนี้ปีนี้นะครับปีนี้ปีหกหกนี่ก็ ตอนนี้ทาง ครุสภาก็ให้ยื่นขอนะครับยื่นขอ เครื่องหมายเชิดชูเกียรติและก็ประกาศนียบัตรนะครับประจำปีนะ ปีนี้ประกาศมาแล้วเจริญพรคำจารย์ก็ได้กับเขานะครับหลายท่านที่ไม่ได้นะปีที่แล้วก็ทำปีนี้ก็ได้นะทำผลงานปีนี้ทำผลงานปีนี้นะสังคมศึกษาเราก็ได้เยอะนะ นะครับบอดินเนี่ยที่เห็นชื่อนี่บอดินมีใครอีกหลายคนอยู่หลายคนอยู่นวลจันทร์พันธสานี่ นะครับได้ได้ได้หลายคนอยู่คนที่เกษียณไปนะส่งผลงานก็ได้หมดละเอายังไงเพื่อนรักสังคมศึกษาของเราก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับห้าเมษายนตุ้มโฮมฮักแพงนะครับเพื่อนรักสังคมศึกษา นะครับครั้งที่สิบเอ็ดแล้วนะครับแสดงว่าเราโอ้เขาเรียกว่าแน่นหนานะแน่นหนาอุ่นหนาฝาคั่งเรียกว่ายั่งยืนเนาะเนาะจูเนาะก็คุยกับแล้วเบื้องต้นนะครับทำเสื้อนะกับกล้องนะทำเสื้อ เสื้อที่เราจะไปร่วมรอบนี้มาเปลี่ยนมาเป็นกินข้าวเที่ยงนะกินข้าวเที่ยงแล้วก็คุยกันไปแล้วก็แยกย้ายกันเมื่อถึงเวลาอันสมควรนะครับไม่เอากลางคืนเนาะที่ร้านแจ่วฮ้อนบ้านนา นะครับอำเภอเมืองสกลนครนะครับท่านประธานกล้องนะประสานงานเรียบร้อยนะครับอย่าลืมเด้อเพื่อนๆนะรีบสั่งเสื้อรีบสั่งเสื้อเลย นะครับจะได้ วันจันทร์ใช่ไหมกล้องวันจันทร์ก็จะได้โทรสั่งเลยนะ สั่งก็คิดว่าอาทิตย์เดียวก็คงจะเสร็จหรอกนะครับมันไม่ยากนะฮะสกรีนทุกวันนี้ก็สบายสบาย แล้วพบกันก็แล้วกันนะครับ ไม่เอ่ยถึงสิ่งไม่ดีของผู้อื่นนำแต่ส่วนที่ดีเท่าที่ทราบมาพูด นะครับวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ